หลังจาก Ford เปิดตัวกระบะสมรรถนะสูง Next Gen Ranger Raptor เมื่อต้นปี ตอนนี้เริ่มส่งมอบรถให้ลูกค้าในไทยแล้วนะครับ แน่นอนว่าเป็นชาติแรกที่ได้ใช้ก่อนใคร แต่ก่อนที่ตัวรถจะส่งถึงมือลูกค้า ไปชมกันครับว่าการผลิตในโรงงานนั้น ต้องมีขั้นตอนหรือความเข้มงวดในการผลิตอย่างไร รวมถึงเทคโนโลยีที่ใช้ มาตรฐานในการผลิตโดยคนไทย จากการลงทุนในโรงงานกว่า 2.8 หมื่นล้านบาท ซึ่ง Ford เปิดเผยให้เราฟังดังนี้
เสียงคำรามที่เร้าใจ รูปลักษณ์ที่ดุดัน ขุมพลังแรงทะลุพิกัด และนี่คือเรื่องราวการผลิตสุดยอดรถกระบะออฟโรดสมรรถนะสูง เพียงหนึ่งเดียวในตระกูล Ranger
Ford Ranger Raptor พัฒนาโดย Ford Performance ให้พร้อมเฉียบทุกเส้นทางท้าทาย ทะยานไปได้ทุกที่ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 3 ลิตร EcoBoost V6 เทอร์โบคู่ทำงานประสานกับเกียร์มัด 10 สปีด การประกอบเครื่องยนต์และเกียร์จึงต้องควบคุมด้วยระบบป้องกันความผิดพลาด
แม่นยำแน่นอน
เครื่องยนต์อันทรงพลังติดตั้งบนแชสซีที่รับการออกแบบให้แข็งแรงเป็นพิเศษ พร้อมจุดยึดระบบช่วงล่างสำหรับกระบะออฟโรดสมรรถนะสูงโดยเฉพาะ รวมถึงโช้คอัพ Fox แบบ Live Valve ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าที่สามารถปรับค่าความหน่วงได้สูงสุดถึง 500 ครั้งต่อวินาที เพื่อรับแรงสั่นสะเทือนจากช่วงล่าง และจะถูกตั้งค่าตามแบบฉบับของ Ford Performance ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Ford เท่านั้น
ทรงพลังจากภายในยังไม่พอ รูปโฉมภายนอกยังดุดัน พร้อมเฉดสี Code Orange ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครเพราะถูกออกแบบมาให้เป็นสีเฉพาะของ Ranger Raptor ใหม่ เพื่อให้สีทนทานในทุกสภาพอากาศ เราเคลือบกันสนิมทั้งคัน โดยนำรถหมุนถึง 360 องศาถึง 11 รอบ ในถังนำประจุไฟฟ้าพ่นสีรองพื้น สีจริง และสีเคลือบในครั้งเดียวก่อนนำไปอบ
จนเงาวับแทบจะใช้แทนกระจกได้
Ranger Raptor เกิดมาเพื่อลุย พร้อมลุยได้ทุกที่ ด้วยการปกป้องช่วงล่างและด้านข้างตัวถัง ด้วยสารเคลือบชนิดพิเศษ ที่ช่วยดูดซับเสียงในห้องโดยสาร และทนทานต่อการกระเทาะ ทุกคันผ่านการสแกนด้วยระบบอัตโนมัติ ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในการตรวจสอบคุณภาพสีรถยนต์ ตรวจพบจุดบกพร่องที่เล็กถึง 0.2 มิลลิเมตร เล็กกว่าพื้นที่หน้าตัดของเข็มเล่มนี้อีก
ตัวถังของ Ford Ranger Raptor เปรียบเสมือนเกราะอันแข็งแกร่ง เพื่อรับมือการผจญภัยสุดทรหด เครื่องพิมพ์ประสิทธิภาพสูง เปลี่ยนเหล็กกล้าเป็นตัวถังในชั่วพริบตา ด้วยแรงกดถึง 2,500 ตัน เท่ากับน้ำหนัก Ranger Raptor 1,060 คันรวมกันเลยทีเดียว เราเสริมทัพหุ่นยนต์ในสายการผลิตใหม่ ที่ทำงานอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ครั้งแรกในอาเซียนที่มีการตรวจสอบคุณภาพตัวถัง และชิ้นส่วนต่างๆ ด้วยเครื่องสแกน 3 มิติความละเอียดสูง พร้อมซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพเพื่อความสมบูรณ์แบบทุกมิติ โครงสร้างห้องเครื่องผลิตด้วยเทคโนโลยี hydroforming หรือการขึ้นรูปโลหะด้วยของเหลว โดยใช้แรงดันสูงทำให้ชิ้นส่วนมีน้ำหนักเบาลง แต่แข็งแรงมากขึ้น
The next gen Ranger Raptor is developed by Ford Performance as the most advanced Ranger ever. They're built by a highly motivated and skilled workforce who've been training for months in advance, right here in FDM.
ชิ้นส่วนรถยนต์มากกว่า 3,500 ชิ้น ถูกประกอบรวมกันในขั้นตอนสุดท้าย ความแม่นยำจึงสำคัญมาก Ford ใช้เทคโนโลยีในการจัดการ Big Data เพื่อรองรับข้อมูลมหาศาลในการผลิต และตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกคัน พร้อมใช้ระบบ AI Camera ในการตรวจสอบคุณภาพรถยนต์เบื้องต้น ก่อนเข้าสู่กระบวนการทดสอบอย่างเข้มข้น เราทำงานด้วยกันเหมือนการแสดงวงออเคสตรา ทุกคนมีโน้ตที่ต้องบรรเลงให้ดีที่สุด ด้วยจังหวะที่สอดประสานกันอย่างลงตัว ใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อสร้างผลงานที่สมบูรณ์แบบ
Our passionate team take personal pride in the quality of their work. With our Ford production systems, the next-gen Ranger Raptor is built to the Ford's highest standards. We tested every single item, ensuring its safety, performance and quality are outstanding and meet our customers' expectations. And this is how we built the next generation Raptor to match the performance it was designed for.